สวัสดีจ้า วันนี้แม่รัตน์พามากินมาม่า ร้อนๆเลยควันยังขึ้นอยู่เลย ใส่สาหร่ายวากาเมะ ใส่ไข่ ใส่ผักบุ้ง ผักบุ้งเก็บเอาข้างบ้านนี่แหละ 3-4 ยอดมาใส่ เนี่ยต้มด้วยหม้อ แซ่บๆ อยากกินมาม่าวันนี้ โอ้ย ควันขึ้นเลย นานๆกินทีอร่อย ไม่ได้กินบ่อยมาม่า ฝนตกทุกวันเลยนะคะ เมื่อเช้าทำข้าวไปส่ง ฝนก็ตก แต่ตกไม่แรง แต่ตกทุกวัน กลางวันก็ตก กลางคืนก็ตก ช่วงนี้หน้าฝนเนาะ ไข่แดง ร้อน ควันยังขึ้นอยู่เลย ร้อนๆ ช่วงนี้ขายของยากมาก คนเขาประหยัดมากขึ้นนะคะ แม่ค้าใหม่ก็เยอะ เราเป็นแม่ค้าเก่าเราจะทำส่งไปเยอะก็ไม่ได้ เพราะว่าลูกค้าเขาก็มีตัวเลือกเยอะขึ้น เราก็ต้องมาปรับปรุงตัวสินค้าของเรานะคะ ช่วงอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์ส่งไม่เยอะ ส่งพอหมดเหลือก็ให้มันเหลือน้อย ของก็แพง ปลาแพงมากเลย ปลาซาบะนอร์เวย์แพงมาก ก็ทำข้าวหน้าปลาซาบะกับข้าวไก่อบน้ำจิ้มแจ่วไปส่งขาย ขายห้องสหกรณ์ ว่าจะปรับปรุงสวนผักใหม่ก็ยังไม่ได้ทำเลยนะคะ เดี๋ยวรอ ก็คือแบบมันต้องใช้เงิน ต้องใช้เงินหลายตังค์อยู่ ค่อยๆทำไป ไม่รีบ <laughs> ช่วงนี้ขายของยิ่งไม่ค่อยดีอยู่ ตังค์หายาก ว่าจะซื้อโรงผักมาเพิ่ม โรงเรือนผักมาเพิ่ม สักโรงเรือนหนึ่ง แล้วก็จะซื้อโต๊ะวางกล่อง วางกระถางวางอะไรเนี่ย ดูไว้แล้ว ความยาว สามารถวางกล่องโฟมได้ 5 กล่อง บางโต๊ะนะ บางโต๊ะก็ 10 กล่อง แต่ราคาก็หลายตังค์อยู่ ตอนนี้กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะทำยังไงนะคะ ว่าจะซื้อเลยไหม หรือว่าค่อยๆเก็บตังค์ไป หรือว่าจะถอนตังค์ออกมาซื้อ คือไม่อยากจะถอนตังค์ เงินส่วนที่เก็บก็ไม่อยากจะถอนนะคะ แต่ก็ใจร้อนอะ คือกำลังตัดสินใจตัวเองอยู่ว่าถ้าเราถอนตังค์ออกมาเลย เราก็สามารถจัดสวนให้เราดูสวยงามเลย แล้วก็จะซื้อผ้าตะข่ายที่ปูพื้นสีดำมารอง แล้วก็จะได้ดูเรียบร้อยขึ้น แล้วก็จะวางโต๊ะจัดอะไรมันก็จะ จริงๆมันก็รวดเร็วอะ ถ้าจะทำ แต่ก็ไม่อยากจะถอนเงิน อยากจะใช้เงินค่อยๆเก็บไปแต่ละอาทิตย์อาทิตย์แบบนี้ เพราะว่าเงินออกทุกอาทิตย์ ก็ค่อยเก็บสะสมไปเนี่ย แบบนี้กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะทำยังไงนะคะ ว่าจะค่อยๆเก็บไปหรือว่าจะถอดออกมาเลย ถ้าทำเสร็จรวดเร็ว ก็ว่า <coughs> อาจจะเปิดรับออเดอร์ในบ้าน หรือไม่อาจจะทำกล่องข้าวไปขายหน้าหมู่บ้านอะไรแบบนี้กำลังคิดอยู่ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือเงินตัวเดียวจริงๆ เงินก็ยิ่งหายากๆอยู่ ช่อง YouTube ก็ยังไม่ผ่านนะคะ ยังไม่ได้เปิดสร้างรายได้เพราะยังไม่ผ่าน เดี๋ยวค่อยพาเพื่อนๆออกไปเดินดูสวนข้างบ้านว่าตรงที่จะทำมันอยู่ตรงไหน จริงๆก็รีบทำเลยมันก็ดีเพราะว่ามันจะได้เป็นสัดเป็นส่วนจะได้ดูสวยงาม เดี๋ยวคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยเจอกับแม่รัตน์ใหม่ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่รัตน์พาแซบด้วยนะคะ สวัสดีจ้า